คำเตือน รายการนี้ไม่เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปีขึ้นไป ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ ห้ามลอกเลียนแบบเด็ดขาด
ฮัลโหล สวัสดีเพื่อนทุกคนนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับ สมาย ฟรีสปิน อีกเช่นเคยเลยนะคะ เพื่อนวันนี้นะคะ สมายก็พาเพื่อนมาอยู่ที่เว็บเกมเดิมเลยนะคะ กับ superslot นะเพื่อนๆ วันนี้นะคะเราก็จะมาเล่นเป็นโซนใหม่นะคะ กับโซนนี้เลยนะ สมายก็อ่านชื่อโซนของค่ายเกมนี้ไม่ค่อยจะออกนะ มันอ่านยากนะคะเพื่อน นี่เลยนะคะ ก็จะเป็นตัวเกมทั้งหมดของค่ายเกมนี้เลยนะคะ นี่สมายก็จะมาเล่นเกมนี้เลยนะคะ Sahara Night นะ Sahara Night อุ้ยพูดแล้ว Sahara Night นะคะ เกมนี้เลยนะคะเพื่อนๆ นี่ก็จะมีออกความเกมแบบจินนี่จริงๆนะคะ แต่จะเป็นแบบแนวเกมจินนี่ดุดันน่ากลัวน่าขนลุกนะเพื่อนๆ อ่ะโอเค สมัยขอปรับ bet อยู่ที่ เอ่อ สิบบาทนะคะ เพื่อนไปปั่นกันเลยนะคะสำหรับเกมนี้เนาะก็มีความพิเศษนะคะ สมัยก็ได้เข้าไปดูตัวเกมนี้แล้วแหละก่อนที่จะเริ่มเล่นเกมนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ สัญลักษณ์ free spin นะ เข้าที่ reel ใดก็ได้ไม่จำกัด reel นะคะ ส่วนสัญลักษณ์ Y ของเกมนี้นะ ก็บอกเลยนะคะว่าถ้าเข้าแล้วนะคะ เขาก็จะตั้งแบบแบบขึ้นมาแบบเต็ม reel ให้เรานะคะเพื่อนๆ อ่ะ ไปไปปั่นเลยนะคะ นี่เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้มันเข้าสัญลักษณ์ Y แบบดีๆก่อนเนาะ เราจะได้เห็นกันว่ามันเป็นยังไงนะคะ เห็นไหม เจ้าหญิงแบบสวยงามนะคะ เจ้าหญิงแบบโคตรสวยเลยอะ ดูดิ แล้วก็สมัยชอบฟีเจอร์ที่มันเป็นแบบสีม่วงๆออกแบบไม่รู้ดิ ตอนนี้ไม่รู้ชอบสีม่วงนี่ เห็นไหมเพื่อนๆสัญลักษณ์ Y นะคะ ก็จะออกแบบแนวเรืองแสงนะ จินนี่แบบเรืองแสงก็คือสวยมากๆเลยนะสำหรับเกม Sahara Night โอ้โห นี่นะคะ จินนี่ขึ้นมาสองตัวเลยนะ นี่ ได้มา ยี่สิบ บาทนะคะ เพื่อนๆก็ดูยอด win ที่ข้างๆ เออจำนวนเครดิตของเราที่มีอยู่เนาะ ใครอยากจะปรับ bet นะคะ ก็ดูที่การบวกกับการลบนะคะ แล้วก็ดูอะไรวะ เขาเรียกว่าอะไร cash bet เหรอ ไปค่ะ ปั่นไปเรื่อยๆเลยนะคะ เพื่อนสมัยก็อยากจะเข้าฟีเจอร์ free spin มากๆเลยนะ ว่าจะเป็นยังไงเนาะ เห็นแบบฟีเจอร์เกมคือดีมากๆ สวยงามมากๆเลยนะคะ ก็ไปลุ้นกันพร้อมๆกันนะคะ เพื่อนๆว่าสมายนะคะจะได้กำไรจากตัวเกม Sahara Night หรือเปล่านะ ปั่นไปเรื่อยๆเลยนะคะ เพื่อนๆไม่ต้องไปกลัวนะคะ เพราะว่าวันนี้เราก็พกทุนมาค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนะคะ ถ้าหากว่าปั่นอะไรไปแล้วไม่ได้กำไรยังไงก็ไม่เป็นไรนะ ก็ถือว่าได้มาโชว์ฟีเจอร์ของเกม Sahara Night นะ ส่วนสูตรที่วันนี้ที่สมายจะเล่นนะคะ ก็เป็นสูตรในการกดหยุดเหมือนเดิมเลยนะเพื่อนๆ อ่ะ ปรับ bet ลงดูนะคะ นี่เห็นไหมพอปรับ bet แล้วมันก็จะเป็นแบบนี้ โอ้โห ดูดิ พอปรับหู bet ห้าบาทคุ้มกว่านะ โดยส่วนตัวสมายคิดว่า bet ห้าบาทคุ้มกว่านะคะ เมื่อกี้ได้มาตั้งห้าสิบแปดบาทเลยนะคะเพื่อนๆ ใครที่มีทุนน้อยเนาะก็เล่น bet ห้าบาทดูได้นะคะ โอ้วายมา เห็นไหมวายสวยมากๆเลยเกม Sahara Nights อ่ะ ดูดิจินนี่แบบโคตรเรืองแสงเลยนะคะเพื่อนๆ ใครอยากจะให้สมายเล่นเกมอะไรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะเพื่อนๆ สมายก็รออ่านคอมเมนต์อยู่นะคะ หรือว่าเพื่อนๆคนไหนนะอยากจะเข้าไปพูดคุยนะคะ ก็สามารถเข้าไปพูดคุยกันได้นะคะที่ LINE Official สมาย ฟรีสปินเนาะ เดี๋ยวสมายจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะคะ เพื่อนก็สามารถแอดไลน์เข้าไปคุยกันได้เลย เลย เออ โอ้โห ฟรีสปินมาแล้วนะ นี่นะคะเพื่อนๆ ได้มาแล้ว โอ้โห สวยงาม สีทองอลามเลย ได้มาทั้งหมด แปด ฟีเจอร์ฟรีสปินนั่นเองนะคะ มาดูนะว่าเราเข้าแล้วจะเป็นยังไงนะคะ เพื่อนๆก็ยังไม่เคยเล่นเนาะ ก็มาเล่นเป็นครั้งแรกเลยแหละ มาลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะเพื่อนๆ เออ วายตั้งฉากขึ้นอีกแล้ว ได้สีฟ้า นั่นไง เห็นไหม ได้มา สิบเอ็ด บาทนะคะ เฮ้ย ล็อกวายให้ด้วยอ่ะ โอ้โห ดีเพื่อนๆได้ สี่สิบสี่ บาท ดอกนี้ อือหือ ใครที่อยากจะเล่นเกม Sahara Nights ในค่ายอะไรก็ไม่รู้นะคะ ก็สามารถเข้าไปเล่นกันได้นะคะ ที่เว็บของ Super Slot นะคะเพื่อนๆ โอ้โห วายเข้าสองตัว ได้มา สามสิบห้า บาทนะคะ ก็อยู่ ก็อยู่นะ ก็ดูยอดวินที่ข้างๆ bet เครดิตของเรานั่นเองเนาะ โอ้โห ได้มาทั้งหมด เออ หนึ่งร้อยหกสิบสอง บาทนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ สมัยก็จะขอปั่นต่อไปเรื่อยเลยนะ โอ้โห นี่ ได้พ่อมดนะคะ ว้าวงอเฉยเลยอะโห เก้าสิบห้า บาทดอกเมื่อกี้นะ ลืมดูเลยนะคะ โอ้โห ได้เจ้าหญิงนะคะเพื่อนๆ ดอกนี้เท่าไหร่เนี่ย ยอดเงินตรงคำว่า Big Win ก็จะงงๆนะคะ เพื่อนๆก็ขอแนะนำนะ ให้ดูยอดวินที่ตรงเครดิตที่เรามีนะคะ เดี๋ยวเขาจะขึ้นให้นะ ก่อนที่เขาจะปรับเงินเข้าเครดิตของเรานะเพื่อนๆ โอ้โห สามร้อยแปดสิบแปด บาทเลยนะคะ ไปค่ะ ปั่นไปเรื่อยๆเลยนะคะ เพื่อนๆ ไม่ได้กำไรก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็มันก็ต้องมีบ้างแหละแบบคลิปไม่ได้กำไรเนาะ มันก็จะได้กำไรตลอดเวลาก็เป็นไปไม่ได้นะคะ เพราะว่าบางวันแบบเราเล่นแล้วได้กำไรแล้ว แต่ว่าเราไปต่อเงี้ย ก็คือไม่ได้กำไรเนาะ ก็ไม่เป็นไร ก็ถือว่าได้โชว์ฟีเจอร์ของเกมต่างๆที่เราทำเนาะ ก็ฝากกดไลค์นะคะ เพื่อนๆ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้สมายด้วยนะคะ ไปเลย ปั่นไปไปเรื่อยๆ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 โอ้โห ดูดิ free spin เข้าสอง ทำไมไม่เข้าอีกหนึ่ง สำหรับ free spin เนาะก็เข้ามาบ่อยมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆ ก็มาลุ้นกันนะว่าเราจะได้เข้ารอบที่สองหรือเปล่า เฮ้ย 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 เข้าไหม ต้องเข้าแล้วแหละ โอ้ ไม่เข้านะ ตอนนี้หวัดก็ยังไม่หายเลยเนี่ย เป็นนานมาก นี่ดอกนี้เท่าไหร่เนี่ย เดี๋ยวคอยดูยอดวิน สามสิบสอง บาทนะคะ ก็สำหรับเทคนิคในการเล่นสล็อตเนาะ สมัยก็ขอให้เพื่อนๆนะคะ ใจเย็นกับการปั่นนะคะ เพราะว่าการปั่นเราต้องใจเย็นๆนะ ถ้าหากว่าใจร้อนนะคะ ก็คือหมดลูกเดียวเท่านั้นนะคะ เพื่อนต้องใจเย็นในการเล่นด้วยนะ ก็ไม่เชิงแบบแนะนำให้เพื่อนๆมาเล่นตามนะคะ ก็รับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ เพื่อเป็นความบันเทิงแล้วก็เป็นวิทยาทานแล้วกันเนาะ เออ วายมาอีกแล้วนะคะ โดยส่วนตัวชอบสัญลักษณ์ วายมากๆเลยนะ โอ้ย ว่างนอนเฉยเลย ตอนนี้เราก็เหลือเงินอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบเจ็ด บาทนะคะเพื่อน ไปค่ะ ถ้าเกมนี้ไม่ดีอะไรยังไงนะ ก็ปล่อยผ่านไปแล้วกัน ก็จะไม่กลับมาเล่นอีกนะคะเพื่อนๆ ไม่ก็รอแบบจังหวะดีๆ แล้วค่อยกลับมาเล่นนะ ดูดิ วายเข้าสองตัว ห้าศูนย์แปด ได้เท่าไหร่ โอ้โห ได้ร้อยเจ็ด ร้อยยี่สิบเจ็ด บาท เออ ดีอยู่นะ เกมนี้ สำหรับเว็บ superslot เนาะ เขาก็มีแบบหลายค่ายเกมให้เพื่อนๆได้เลือกเล่นกันแบบเยอะจุใจเลยนะคะ เพื่อนๆ แล้วก็เป็นหนึ่ง user สามารถเล่นได้ทุกค่ายเกมด้วยนะคะ ก็ไม่ต้องทำการโยกเงินให้เสียเวลาเลยนะ ใครที่อยากจะลองเล่นค่ายเกมที่เป็นหนึ่ง user นะคะ ก็สามารถเข้าไปเล่นกันได้นะคะ ที่เว็บของ superslot นะเพื่อนๆ สมัยก็ติดใจระบบและบริการของเขามากๆเลยนะคะ ก็เล่นแบบ เล่นบ่อยมาก เสียตังก็เยอะมาก ได้เงินก็เยอะมากเหมือนกันนะคะ โอ้โห จะได้กำไรไหมเนี่ย หรือว่าจะได้กำไรแค่สามร้อยกว่าบาท เข้าให้หน่อย โอ้โห มาแบบ แม่ มาแบบลุ้นๆนะ อื้อหือ เริ่มจะหัวร้อนแล้วนะคะเพื่อนๆ เออ สิบเจ็ดบาทนะคะดอกนี้ สำหรับเกม Sahara Night นะคะ สมัยก็ขอแนะนำเนาะว่าให้เล่น bet แค่ ห้า บาทก็พอนะคะ ไม่ก็ลองแบบ เอ้ย ดูดิ step กดหยุดของเราใช้ได้ผลนะคะ นี่เกมโบนัสเข้าแล้ว ได้มา แปด เกมฟรีเหมือนเดิมนะคะ เพื่อนๆมาลุ้นกันนะว่า รอบนี้นะคะ เราจะ ได้กำไรหรือเปล่า โอ้ย อือหือ โอ้ยเสียดายอะ เออ วายมานะ ถ้าจบฟีเจอร์ฟรีเกมในรอบนี้นะคะ สมัยก็จะขอหยุดเล่นทันทีนะคะ ก็มาโชว์เนาะว่าฟีเจอร์เกมเกมนี้เป็นอะไรยังไงนะ ก็ให้เพื่อนๆตัดสินใจกันเอาเองเลยนะว่าเกมนี้เป็นยังไงนะคะ สมัยก็ ไม่รู้อ่ะ ไม่รู้มันแตกดีหรือไม่ดีเนาะ หรือว่าเราเล่นผิดช่วงผิดเวลานะคะ เดี๋ยวสมัยจะลองทำเกมนี้อีกสักหนึ่งรอบนะคะเพื่อนๆ อ่ะ สรุปแล้วนะคะว่าเราก็ได้กำไรมาที่ เอ่อ ห้าร้อยกว่าบาทเนาะ ตอนแรกเรามีกำ เอ้ย มีทุนอยู่ที่ห้าร้อย ที่เก้าร้อยกว่าบาทนะคะเพื่อน โอเค สำหรับวันนี้นะ สมัยก็ได้กำไรมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ขอฝากคลิปวิดีโอนี้ไว้ด้วยนะคะ ใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับ กดกระดิ่ง กุ้งกิ้ง กุ้งกิ้ง เป็นกำลังใจให้สมายด้วยนะคะ บ๊ายบาย